เนอะ
อิ่มป่ะ
จุก
จุกเล่นป่ะที่นี่
เนี่ย
นะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวตายายนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวตายายนะครับ กินอิ่มแล้วก็ย่างกลับพี่น้องเอ้ยไก่
พวกเขาอะไรตายายตา
เฮ้
จนจนเอื้อนตากับยายที่
แม่น ย่างกลับเลยพี่น้องมาที่นี่ โอ้ ฝนลิ้นฝนลิ้น ปล่อยปล่อย เสียงเขียดจะนาน้อย ไปบ่ลงเนาะ
อืม
คือสิบ่ลงดอก เขาถือถือยางเลยก็ได้ แถวนี้เงียบสงบร่มรื่นนี่เนาะ
งั้น โอ้เศร้า
เซาหนึ่งการเซาบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านหนึ่ง บ้านเซาอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อ
อืม
เพราะหยัง
ไปขอเขาวัด
ไปกินข้าววัด
กินเขาวัดกับนอนศาลาพร้อมแล้ววะ
ย่ำ แม่นครับ อันนี้ต้นมะยังนี่
มากระด้านลีจี้ยังวะ
บอก
แม่
อืม ลมลื่นดีเนาะเป็นอยู่ อุ้ย <laughs> ว่าไงครับว่าไงครับ
กล้ามากยาก ไก่เขียดจะฟ้องกันพวกกา
อืม ออกมาแค่นั้น
อืม
เลยมันนี่คือไกลเลยเขตแล้ว
เลิกเขียด
มันนี่สิได้ฮู้ได้ครับว่าป้องเขาอยู่หม่องใด มึงเฮายางลงไก่เด้
ไกลเติบจังวะพูนจนไปหอดธนาคารออมสิน
เพราะว่าตอนเฮายางมามันบ่มีศาลาแบบนี้แหมข้างทางสั่งฝั่งซ้ายเห็นบ่ พุ่นน่ะเฮาลงไปเอาเบิ่งติ พุ่นน่ะ พูน
โอ้ยจนหอดเดินพญานาคพุ่น
แม่น บัดนี้เอามองเฮาสิย่างเขาหม่องไหนนี่
ต้นมะขามนะ <coughs> มันนั่นต้อยเดียวมันวัดน่ะนะนั่นท้ายรถปิกอัพนะ
มองเฮาสิย่างเขาอะ
แม่น
ไกลเติบเด้เนี่ย
ไกลอันแล้ว
อืม ย่างเพิ่นเนาะ ไอ้แพ่ ของเขาไปยืนพิงเบิ่งกัน ดอกอื่นบ่
เออ
ทั้งทั้งที่หอนแล้วไหม
ที่ เขาเขาออกมาขางกูขามนี่มันบ่
เห็นบ่ แม่นครับ
โอ้ยนี่เด้
แม่น
แค่เอาผักมาโอ้ย
นี่เขาแบนเขาแบนอีกไหม
อืม
<laughs> ใช่เพื่อนใช่
โอ้แม่นเบิ่งดอกอือ
แม่น
มันมันมันเลยลวงเนาะ
ลวงเลยครับลืมลืมว่าเขาออกมาเนี่ยมีต้นมะขามอะนะ
นี่แหละ ไปก็ไปฝ่ายโทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปหรอกลืมว่าเจ้าของนอนอยู่ห้องใดบัด
แม่มต้องไปถามเคาน์เตอร์วะดิ
ถามเคาน์เตอร์ก็ลืมว่าห้องใดเป็น
นี่นี่นี่วะเฮายังไปปุ่นนี่ว่าเฮายังมันมีศาลาเดียว
เออ
แล้วก็ฮอดวัดเลย มันบ่ไกล
โอ้ยไกลจะพูดเลย
เบิ่งเฮายังอยู่พุ่นไป <laughs> ปู
สามกิโลคนแล้วนะมาเบิ่งดอกมาเบิ่งคุณยาย
น
เดินดอกไปที
นี่แม่อันที่เขาถามแม่นนั่น ต้นกล้วยยังมาต้นใหญ่
โอ้มันฮอดแล้วตัวที
ต้นกล้วยยังว่าต้นใหญ่กล้วยอีหยังเลย
ก็บ่ได้สังเกต
นี่ปองเก่า
โอ้ย
เฮ้ย ถามว่าถามถึงหมองเดียว นี่แม่อันถามถามเรา
เราก็พักอยู่หม้องเดียวกัน
อยู่หมองเดียวกัน
โอ้ เราก็สิบ่สงสัยว่าหมู่เจ้าหยังไปหยังหั่น
โอ้ย ว่ากับพักอยู่หมองเดียวกัน โอ้ยเงือดไหล
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปแบตไปชาร์จไปก่อน โอ้นี่มันออกนี่ก็ได้ตัวนี้
นี่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านต้มย
บ่นี่มันออกนี่ก็ได้ตัว
ำแม่น ย่างไปสักไกลเลยพี่น้อง
หัวชาร์จเดี๋ยวมาแจก
ลืมบ่ บ่แม่นอยู่หน้ารถบ่
มีอยู่บ่
เบิ่งที่อยู่หน้ารถ
บ่เห็นนะเอาจับไปกัน
มีบ่ อยู่หน้ารถบ่ นะ
อ๋อมันเลยพักจะขึ้น ถามมันกัน
<laughs>
ท่านถามมันเบิ่งเพิ่นให้พักจะขึ้นเพิ่นเศร้า
ไอ เขาเช่าให้พักกี่คืนครับ
เห็นว่ายังไม่แน่ใจนะคะจะถามก่อนว่าจะพักต่อหรือเปล่าค่ะจะชวนทำบุญหรือเปล่าคะเห็นว่า
แบบไหน
แบบเป็นไปไหน
ยังยังไม่แน่ใจว่าจะจะอยู่ต่อหรือเปล่า
เอ่อ ค่ะ <laughs> มันแล้วแต่
ว่าเรา ของเรามาในในใน
เอ่อไอ้ที่งานอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านพลพลทันเห็นว่าห่างจากนี่ประมาณสิบกิโลนะคะ
สิบกิโล
ค่ะ
โอ้
เห็นว่าจะถามก่อนว่าจะอยู่ทำบุญด้วยกันไหมอะค่ะ
ตอนตอนตอนเช้าเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเช้าเช้าพรุ่งนี้วันนี้ก็มี จัดน่าจะจัดสถานที่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายผมให้คำตอบ
ได้
ได้เออเช็คเอาท์กี่โมง
เป็นตอนเที่ยงค่ะ
เที่ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยโทรเคลียร์ทางโน้นก่อนค่อยว่ากันนะครับ
โอเค
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
โอ้แสดงว่าคนมาพักนี่มันบ่ทีมงาน
แม่นแม่นครับ
ว้า กุญแจนะอาจารย์ เอาคันแล้วคันแล้ววังสี่ทุ่มหาทุ่มเขาสิได้พักเด้
แม่นครับ พักดีกว่า
อืม
มัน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 จะเป็นการเที่ยวดีกว่าระยะทางมันมันสำคัญกับหนองบัวแดงมากขอนแก่นบ่
ผู้ไกลเติบได้จ้ะ
ไกลเติมบ่ไกลก็เนาะ
ไกลครับ
ร้อย
บ่อย่าว่าร้อย
สองร้อยสองร้อยโล
สองร้อยโล ก็บอกบอกพี่นะมั้งบอกพี่อัน นี่บอก
ว้าวพี่อีก นี่แม่วัดไหม
ได้วัดไป โอ้ เปิด
โอ้
มันรวมมันอยู่มันเลย
เขาเลยไปเป็นกิโล เจ้าไข่ยังไงคือภูเขาคือออกมา
เออมันบ่สุดมันบ่สุดหรอกมัน
เสียบ
เขาก็พักรถแล้วเพราะว่ามันมันสิห้าเลิกเดึกแหมห้าเขาขึ้นเดึกแหม เป็นพักสองคืนบ่
แม่นครับ
โอ้บอก น้องเขาซุ่มน่ะก็พักนี่บ่
แม่นขึ้นผาป่า
อ๋อ
เขาก็เลยถามมาแล้วอยู่ทำบุญด้วยกันไหม
ทำบุญนี่แบบไหนเขา
ตอนเช้าก็ถวายไงถวายพระป่าไง
อ๋อ
ถวาย
คงจะไม่ได้ถวายแต่ถ้าเลิกดึกมันต้องพัก
แต่ว่า พักแต่ว่าตอนเช้าเราไม่อาจจะไม่อยู่ด้วยอาจจะกลับ
เออใช่ใช่
เพราะว่า มันจะต้องเดินทางไกลอีก
ครับ ตามนั้นล่ะ
เปิดแอร์ก่อนร้อน กิน โอ้พี่น้องเอ้ยว่าจะย่างเล่นกับข้าวเดียว ย่างเข้าย่างไปกำบ่หล่มสามโล
สามกลัวอยู่หรอก
สามกวนวะ เอาชาติใด ชาติไปเราชาติ
ผมแล้วเลยดิอาจารย์ชาติ
ตัวนี้ตัวนี้วะ
เออ
เราถอดตัวนี้ออกมาแล้วนี่นะ ชาติ แม่นครับ
พอได้เบิ่งอยู่หรอก
ไอ้ว่าชาตินั่นบ่ไอ้นี่ว่าเปิดแท็บเล็ตอ่ะ
กูได้ผมใช่
อ๋อมีน้ำชาร์จอยู่ ห่วงเอ่ยห่วงหา
คือบ่เอิ้นหมอขึ้นมาแหน่
จอมใจเอิ้นไป
บ่หันล่ะ
<laughs> กะกะเขาออกสายๆก็ได้จังหน่อยแต่ว่าเขาจะไปทำบุญแต่เช้าได้ล่ะ
มื้อใด
ร้องเราร้องคืนนี้ใช่ไหมเรากลับมาพักตื่นเช้าเขาก็จะไป
เออ บ่มื้อบ่พื้นมื้อนี้นะมื้อนี้โอ้ยมันออกบ่ได้หรอกเด้
บ่ได้แล้วเขาต้องไปขึ้นจักทุ่มสี่หาทุ่ม
โอ้แม่น
เจ้าปวดฉี่จิน
บ่ฉี่
อ๋อฉี่ใส่กันนะ <laughs> พักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อที่นี่เด้อครับผมสวัสดีครับ เช็คเอาท์ออกนะครับ เราจะไปพักยั่วเลาะแถวบ้านโพ้นท่านนะครับ ครับ ออกแล้วครับจะเดินทางต่อไปใกล้ หม่องที่พักนะครับ เอา คือหมอด คือหมอดรถ เราจะไป เป็นจะได้กินบักท่านบ่ล่ะ
เป็นพ่นมันสือ
โพ้นท่านไหม
เออนั่นน่ะมัน
จักสิเป็นหน่วยเป็นหน่วยหมู่เนาะ
แม่น
อืม ครับ จะไปหาพักรอทั้งพุ่นเนาะ
แม่นครับ
พักชั่วคราวแล้วก็ร้องเสร็จแล้วก็เดินทางกลับกันเลย
แม่นแม่น
เรา
โอ้
กระเป๋าเกียงมิลิน
ขาดเลย จกดูแลปากดำเบิด
อืม เงินนี่หาอยู่ป่อมป่อมเนาะจักไปใส่บ่ <laughs> ไปโอ้ ปานโยนหลุม เมื่อเจ้าในย่างหลงครับย่างร่องไก่นะครับมันนี่ก็ นี่แหละครับ อันนี้คือฟังโขงนะครับนี่นี่นี่ขึ้นแม่น้ำโขงสีสีออกเท่าๆนี่ฟ้าๆนี่ นี่ครับน้ำโขงที่ย่างเลาะเมื่อเช้าเนี่ยครับ ไปเราเดินทางนี่เนี่ย
โอ้ยผ่าน
ฮะ
อยากส่ง
อยากผสม
อืมเออมันอยู่
ออกป้องนี่ได้บ่
น่าที่ได้
อันนี้เขามีลูกศรบอกอยู่ทางลง นะครับ
บ้านโพน
เอาบอลอริมมันบ่
บ่เราเอาไปนี่แล้ว
ครับ บอลอริมโขงเนาะ
บ่
ครับ อืมมองตั้งนี่ อืม
ไปเบิ่งงาน มาพัก หลบมุมเบิ่งงานแล้วจังมาหลบมุม
ขึ้นเท่ากับเขามาทางนี้เนาะ
แม่นครับ
แล้วเราจะออกทางเดิมนะครับเมื่อเมื่อ
นี่บ่วัดทั้งวัด
วัด เข้ายางมาเศร้านี่ นี่ครับ มีต้นแมนครับนี่แหละวัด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 อะไร
แม่นบ่
วัดจอมนางครับวัดจอมนางนี่ครับที่เรา
วัดจอมนางหรือว่าวัด
ครับ ครับวัดจอมนาง ที่เราเดินดู ริมโขงเมื่อเช้านี่นะครับ นี่ที่เราเลี้ยวเมื่อคืนเนี่ย เลี้ยววันนี้ อันนี้พ่อแม่เลี้ยวหักศอกเลยครับ ทางออกมาถนนใหญ่ที่จะมุ่งหน้าไปสู่
ปูน
บึงกาฬ
บึงกาฬ
นะครับแล้วทางนี้คือไปเป็นบึงกาฬ เราเรียบโค้งในแม่น้ำโขงนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่เราอ้วยได้วะ
ที่มาจังได๋
เอาเอาที่ยังเนี่ย
เราสิไปไส
คือตีไฟพับพับสั่น ไป
โอ้แล้วสิเลี้ยว
อ๋อแล้วสีเดียวนี่
เลี้ยวตัดลงไป
อ๋อ มาสาวสัญญาณเนาะ
เอาไปยานบ่ทันพอละ
อ่า โพนพิสัย
นี่ก็สิเลี้ยวหันมาเลี้ยวนี่ดีกว่านี่ เลี้ยวลงนี่
แม่นครับ
แต่เฮาก็ออกหันก็ได้เด้อ
ใช่
ออกซอยน้ำมูลนี่ได้บ่
พูดเขาบอกทั้งผลเดียวหัวไปบอกทั้งผลอย่างไร นี่สร้อยนี่
อ่าซอยออกได้บ่
นี่
ได้บ่
บ่ได้ครับได้บ่ได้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 
ซอยก็ได้ข้างวัด
แม่นครับ
บ่ได้ตัดไกล
ครับ เนี่ยบิ๊กเจาะ แม่นบิ๊กเจาะวะ
เลยไป
บิ๊กซี่ไหมบิ๊กเจาะคืออันเดียวกันปะ
บิ๊กซี่บิ๊กสว่าน
บิ๊กสบาน
บิ๊ก
บิ๊กซีบิ๊กสบาน
บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแน่นอน บ้านพ่น พ่นท่าน ที่ตั้งจีเพียนบ่ เนี่ยดอกไอโฟนยี่สิบเจ้า ไอโฟนยี่สิบ
มุ่งหน้าทางทิศใต้บน สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองกดสี่ นี่เด้ออกมานี่ได้หมดตัว
แม่นครับ
อีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าตามป้ายบอกทางอำเภอเฝ้าไร่ และ
อ่านี่
อำเภอบ้านดุง
ไปทางไอ้ โซ่ไปทางเฝ้าไร
เซิร์นะ
ไปทางโซ่
โซ่เซิม กูสาดนอนในวัดก็ได้เด้อล่ะเฮา
เอา ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกอีหลี
อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวขวา
เอา
มันสิบอกไปไสเนาะ
เอาท้าเราครับ ว่านะ โอ้ครับเบิ่งรถได้เด้อแต่พ่อเอ้ย เฝ้าไร่ยี่สิบหก โซ่พิสัยสี่สิบแปด มัน สิสิริบอกเลี้ยวเลี้ยวไหนนะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา นี่ไงลูกศรบอกเลี้ยว ใช่เหรอ
นี่ปะ แม่น
ต้องเชื่อต้องเชื่อเขาใช่ไหม
น่ะฮอดแล้ว
หอดบนท่านอ่ะ
เลี้ยวขวานี่ล่ะ
อีกเจ็ดร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ไม่
มันสิบอกว่า มันสิบอกแต่ว่าคันมันสิบอกไปทางใหญ่มันก็บ่บอกเด้มันสิไปจั่งซี้ของมัน
อืม มันจะบอกไปทางลัดตัวนี้
แม่น จักไปทางใดบ่รู้นำ
อ๋อให้หนอ สิริเอ้ย เลี้ยวซ้าย
โอ้ยนี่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 เขา
เลี้ยวซ้าย อย่างนี้มันก็ไม่ให้เข้ามาบ่
บ่ เฮ็ดให้งง ทำให้งงนี่ปอรีสอร์ทแม่น
อีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เลี้ยวขวา
น่ะ เลี้ยวขวานะครับ
ว้าสั่ง
สร้างคอม เฝ้าไร่สร้างคอม มันไปสอดกันหมดตัวนะ
แม่
ท่าลี่
หนึ่งกิโลเมตร เลี้ยวซ้าย
ขวดนะ บอกล่วงหน้าตลอดเลย
ที่บ้านเนี่ย บ้านโคกพัฒนา
โคกพัฒนาเกือบเป็นเกือบเกือบเป็น โพ้นท่านแมันบ่ ครับ นั่นเดียนั่นเดียไปก็เรือ
ได้ละ
ยนเดีย
<laughs>
ลูกแค่ครับ
ครับบ้านเนี่ยมีหม่องพักบ้านสวัสดีครับ มีหม่องพักบ่แถวนี่
หม้องพักหม้องไอ้
รีสอร์ทหรือยังก็ได้
บ่ไม่ต้องอยู่ในเมือง
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปพักในเมืองก็ได้บ่ไกลดอก
บ่อีนี่มีเขา เขากลับไปฟังในเมือง
สิบโลไปดิ
โอเค
ครับมาเช็คเบื้องหน้างานซื้อดอกว่าครับครับ
มาเช็คเบิ่งงานซื่อดอก ครับขอบขอบคุณครับพ่อ
ทำครับผม
<laughs> เอานะนั่นเดียว
ลูก นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออคอยบ่เห็นไป
โอ้หนูเดี๋ยวลูกแพรโอ
ลูกแพรอุไรพร้
ลูกพ่อหนูไล่แพร่ นะครับ
โต๊ะจีนนะ
พ่อพ่อหนางานแล้ว
โต๊ะจีน
พูดดี ปลาเป่าปลาโป่ง
อิหยัง
นะครับมาถึงเบื้องหน้างานแล้วครับมือแรงมีฝนลิ่นปล่อยๆแล้วครับ นี่ครับป้ายเป็นไงเลยครับศิลปินดังเสียตัวนั้นแหละครับ
ไปต่อตามเส้นทาง
ตัวเก่าอย่างนี้
ปิดปิดอันนี้
ของเปลี่ยนแล้วตัว
<laughs> นี่ครับนนทันนะครับ โรงเรียนบ้านนนทัน
ไปต่อตามเส้นทาง
นะครับหูแล้วหูมองแล้วครับ บางพักว่ามีครับมีในเมี่ยงอย่างเดียว
ไปต่อตามเส้นทาง
นะครับ
ไปต่อตามเส้นทาง
ครับแล้วครับพอมาเช็ค สถานที่ที่จะเล่นคอนเสิร์ตในคืนนี้นะครับ
สนามโรงเรียน
สนามโรงเรียนบ้านนนทันนะครับแล้วก็พร้อมกับป้าย
ต้นวิสัย
ป้ายศิลปินเมืองเกิ้งเลยนะ นะครับเพิ่นก็เลยยางมาเบิ่งนะครับ ศิลปินเบอร์ใดล่ะครับเพิ่นก็สี่ใส่ป้ายนั่นเด้มันนะ <laughs>
อ้าวเราก็จะมีลูกแพรตัว
เออว่าลูกแพรตัวนี้เท่วะเออ
อ้าวบ่พอสิได้ลำขอเขาอยู่บ่แล
<laughs> แม่นวะ
แม่น
อ๋อ
เอาหน้าไปแล้วก็มาบริจาคน้องๆเด้อพี่น้องเด้อซั่นเนาะ โอ้ก็ย้อนเข้าให้พักในเมือง มันบ่มีหม้องพัก
มัน มันเป็นบ้านนอกแล้วเนาะ
แม่น
มันเป็นบ้านนอกแล้วแต่พ่อหลานว่าฮู้ฮู้ออกไปบ่ไกลอันว่า
สิบโล สิบสองโล
ครับ กลับแล้วครับกลับเข้าสู่เมืองแล้วครับ